วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สาม ก ค หกสิบแปด บินลัดฟ้าสู่เท็กซัสลุยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามสุดท้าย วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกเดินทางสู่รัฐเท็กซัสสหรัฐคืนวันที่ สาม ก ค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมลุยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามสุดท้ายโดยไร้ชื่อ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุออนและเตย หัตถยาที่มีอาการบาดเจ็บพร้อมเจอสี่ชาติแกร่ง เก้า สิบสาม ก ค นี้ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมุ่งหน้าสู่เมืองอาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบิน เจ เอส ศูนย์ สาม สี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เอฟ ไอ วี บี Volleyball Nation League สองพันยี่สิบห้า สนามที่ สาม ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายการเดินทางครั้งนี้มีนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มาส่งและให้กำลังใจนักกีฬาและทีมงานก่อนออกเดินทางสำหรับการแข่งขันที่เมืองอาร์ลิงตันทีมชาติไทยจะลงสนามระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยไม่มีชื่อของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีและเตย หัตถยาบำรุงสุขเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรายชื่อ สิบสี่ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดลุยวินเนส สองพันยี่สิบห้า สนามสุดท้ายพรพันธ์เกิดปราด ณัฐนิชาใจแสน ปิยนุชแป้นน้อย กัลยรัตน์ คำวง ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ ธนพันธ์ กัญญารัตน์ ขุนเมือง พิมพิชยา กกรำ ธนัชชา สุขสด อัชราพรคงยศกัปตันทีม สศิภาพร จันทวิสูตร วริศรา ศรีทาเลิศ ดลพร สินโพ กติกาแก้วพิน โปรแกรมแข่งขันวินเนส สองพันยี่สิบห้า สนาม สาม เวลาประเทศไทยเศร้า สิบ ก ค เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบ สหรัฐอเมริกา สิบเอ็ด ก ค เวลา สี่นาฬิกา ไทยพบ เยอรมนี สิบสอง ก ค เวลา สี่นาฬิกา ไทยพบสาธารณรัฐโดมินิกัน สิบสาม ก ค เวลา สามนาฬิกา ไทยพบ แคนาดา ช่องถ่ายทอดสด แฟนวอลเลย์บอลสามารถรับชมและให้กำลังใจทีมสาวไทยได้ทางแอปพลิเคชัน VBTV Volleyball ที วี ทั้งบนเว็บไซต์ ที วี ดอท วอลเลย์บอล เวิลด์ ดอท คอม และแอปพลิเคชันบนระบบ iOS และ Android